ไปพอความคืบหน้าของการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันนะเจ้า ตลอดระยะเวลาในการจัดงาน ต้องบอกว่ามีคุณผู้ชมที่เข้าไปพอกอยงานนี้เกินความคาดหมายกันเลยเจ้า ในช่วงบ่ายของตะวันนี้นะเจ้าที่ห้องประชุมพยอมศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะเจ้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพงษ์แพสุวรรณ ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมกับนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายสาครชนะไพบูลย์ รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะเจ้า ปากันไปร่วมแถลงข่าวที่จะแถลงผลการเนี่ยการมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า รวมตลอดระยะเวลาในการจัดงานก็ สิบห้า วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเจ้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพงษ์แพสุวรรณนะเจ้าเปิ้นก็กล่าวเจ้าว่าตลอดการจัดงานที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเจ้า มีคนที่ไปชมนิทรรศการนักกว่า แปดแสนห้าหมื่น คน จากทั้งจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงนะเจ้า ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายที่ตั้งไว้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะเจ้า สำหรับการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในส่วนของภูมิภาคครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการจัดงานกันตย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะเจ้ากลุ่มเป้าหมายที่ไปแอวพอกอยงานนี้ ก็คือเยาวชนนักเรียนนักศึกษาที่เข้าไปชมนิทรรศการต่างๆ ส่วนแนวโน้มในการจัดงานครั้งต่อไปนั้นนะเจ้ายังอยู่ในระหว่างของการพิจารณาหาสถานที่ที่มีความพร้อมกันนะเจ้าว่าส่วนไหนจะพร้อมนักที่สุด จะมีการดำเนินการจัดงานให้ได้ตามนโยบายของกระทรวงที่จะต้องกระจายความรู้ไปยังภูมิภาคต่างๆนะเจ้า ด้านของนายสาครชนะไพบูลย์เปิ้นก็กล่าวเพิ่มเติมตัวนะเจ้าว่าในส่วนของไฮไลท์ที่นำมาจัดแสดงภายในงานนั้น ก็จะได้นำไปจัดให้ชาวกรุงเทพมหานครได้ชมกันต่อไปนะเจ้า เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนและคนไทยแห่งจำนวนนักเลย ที่บ่ได้มาพอกอยที่จังหวัดเชียงใหม่ มีโอกาสได้เห็นถึงนิทรรศการโลกและการเปลี่ยนแปลงของโรงหนังสี่มิติ นิทรรศการไดโนเสาร์จะมีการนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีและสารสนเทศ อพวช คลองห้า จังหวัดปทุมธานีกันต่อไปนะเจ้า ซึ่งเดือนที่จะมีการจัดงานนั้นนะเจ้าน้องใหม่คุณผู้ชม
เจ้า
จะมีกันในระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมในปีนี้นะเจ้า ส่วนระยะเวลาแห่งสองวันที่เหลือตรงนี้เจ้าคุณผู้ชมคาดว่าจะมีจำนวนคนที่เข้าไปชมนิทรรศการตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ก็คือ หนึ่งล้านคนอย่างแน่นอนเจ้า